นี่ขนาดมาเล่นสองรอบแล้วนะ
ฮะ
ยังเหนื่อยเลย
เหนื่อยดิ
ร่างกายไม่ฟิตเลยอ่ะ
ฮะ
ร่างกายไม่ฟิตเลย
เออเหนื่อยดินี่ขนาด ขาไม่ไปขาแปะมันจะกิวตะคริวกินตรงเนี้ย วิ่งไม่กล้าวิ่ง
หนึ่งเท่าเอ๊ะหนึ่งศูนย์
รู้สึกอันอันสีสีเหลืองเดี๋ยวต้องไปขึงเอ็นใหม่ตี มันกระด้างมันไม่ได้ตีนานอ่ะพี่ว่าเกี่ยวนะ แข็งอะมันแข็งอะ
เท่าไหร่ สองศูนย์ ระวังนะพี่ ช้างพี่ระวัง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
มันมีความในใจบางอย่าง
ไม่ได้เห็นสนามเลย
ไม่ได้มองเลยสนาม
หัวสั้นไม่น้อย
ทีหนึ่ง
ตามไปหน้าตาม
สนามตรงนั้นเหรอ
ทำไมอะเอ็นขาดละ แล้วมีมามาตีป่ะ มีใช้ป่ะ แล้วมีสำรอง
เท่าไหร่ห้าหนึ่ง ระวังช้างพี่นะ
พี่เอ็นอะไร พี่ไม่เกี่ยว ไม่ผ่าน
ผมเห็นครูโจ้อะเล่นโหบ่อยมากเล่นทั้งแทบทั้งอาทิตย์เลยมั้งใช่ป่ะพี่ครูโจ้ละบ้านไอ้บ้านครูโจ้ตลิ่งชันอะ
ใคร อ๋อเขาตีจันทร์พุธศุกร์
อ๋อ
เขาตีจันทร์พุธศุกร์
เห็นเขาไลฟ์เฟซบุ๊กตลอดเลย
เออ
เพราะผมเป็นเพื่อนกับเขาไง
เขาถึง พี่ไม่ได้ พี่เกียจพี่ไม่ได้เล่นเฟซ ก็โทรมาตามไอ้นั่นน่ะ น้องอีกคนนึงอ่ะ ไลน์มาถามแบบ แต่พี่ก็ยังไม่ค่อยกล้าเพราะว่าอะไรมันหลากหลายบางคนมันหลากหลายพี่ก็ไม่กล้า
จอดที่นั่นมันเยอะไปนะ
มันหลากหลายไป
ที่นี่โอเคหกคนเรายังหาไทม์ไลน์ได้นะ
ถูกถูก ถูก พี่ยังไม่กล้า บอกตรงเลยยังไม่กล้า
แต่ที่ตลิ่งชันผมว่าคนเยอะไปนะ
ฮะ
ตลิ่งชันคนเยอะ
โอ้สี่สิบห้าสิบคน
คนเยอะมากเลยเนาะ
ไงเป็นไง หกสามหก
คืออย่างเงี้ยเรารู้กันอยู่แต่ละคนนั่นแหละใช่ไหม
อันนี้ตามตัวกันเจอพี่
เราแค่ ฮะ
สี่หกคนตามตัวกันเจออยู่แล้ว
โหพี่เข็มสามแทบน็อกเลยสองวันนะแอสตราโอ้
เหรอ
แม่งหนาวสั่นอย่างนี้เลย แบบโหไม่เคยหนาวเข้ากระดูกอย่างนี้เลยอ่ะไข้แดดแต่ตัวไม่ร้อนนะแปลก
เพราะว่าเขาว่า เขาว่าเนี่ยแหละดี คนที่เป็นไข้น่ะดีเพราะว่า
ร่างกายมัน
อ่าภูมิต้านทานมัน
ภูมิมันนั่นใช่ไหมเออ
มันทำงานไง ใช่ป่ะเขาว่าภูมิต้านทานมันทำงานไง
เออ
เจอสิ่งแปลกปลอมเข้ามาไงมันเพราะมันเชื้อเป็นใช่ป่ะ
อืม อืม โหแม่ง แบบสองวันอ่ะปวดหัวด้วยอ่ะ หมอบอกเดี๋ยวโมเดอร์นาเขาไปฉีดนู่นอ่ะกุมภาเลย แล้วพี่พญาไทแม่งโทรมานะว่าตอนแรกพี่จองของไอ้เนี่ยของไอ้ที่ค่ายมือถืออะฉีดสามสิบนะ สิ้นเดือนเลยอะ แล้วตองก็ฉีดเข็มสามได้นะ ค่ายมือถืออะไม่ อ๋อแต่ว่ามันใช่ชิโนนั่นใช่ไหม
ยังยังใช่เพราะว่าผมเช็คแล้วพี่ไม่ได้จนกว่าเขาจะเปิดเดี๋ยวเขาถ้าเกิดเขาประกาศรัฐบาลประกาศเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะพี่
เออ
ต้องรอรัฐบาลประกาศ
แต่พี่ว่าตรงนี้มันก็เริ่มฉีดแล้วล่ะ
แต่ค่อนข้างจะชัวร์แล้วล่ะคนที่ฉีดซิโนฟาร์มอ่ะเขาบอกมาแล้วว่า
ก็ได้อยู่
ให้นับเข็มสองอ่ะห่างไปประมาณสามสี่เดือน
เออ
ของผมก็
ของพี่เข็มสามมาหกเดือนแล้วเว้ย <laughs> ตั้งแต่เมษา
ของผมสามสี่เดือนก็ประมาณพฤศจิกาธันวาพอดี
ครับ มึงเตียงกันสนามรู้นี่ ตอนแรกตรงนี้ตอนที่ตอนที่วอร์มตรงเนี้ยขาไปแล้ว หยุดเลยเหมือนหยุดเลยแล้วตรงนี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวค่อยดูพี่อุ๋ยนะพรุ่งนี้นะ
ฮะ โอ้โหโคตรปวดเลยอ่ะ
ผมอะนะหัวไหล่ก้นน่องโอ้โหตื่นเช้ามานี่ระบมเลยอะ
ไปหมดเลย ใช่ แรกว่าเอ๊ะจะมาดีไม่ดีวะกลัวฝนมันตกแล้วน้ำมันเข้าบ่อไง ที่บ้านอ่ะ
ไม่ออกเลยก็ไม่ได้นะพี่กำลังกายอะไม่ออกเลยแม่ง
ก็คือทอจะวิ่งวิ่งที่นู่นวันไหนอากาศดีเขาก็ฉีดยาฆ่าฆ่ากล้วยไม้อ่ะฆ่าแมลงอ่ะแม่งก็เหม็นเราก็ไม่กล้าวิ่งอ่ะเช้าเช้าอย่างเงี้ยบางครั้งอ่ะ แต่บอกตรงแล้ว work from home ที่นู่นนะก็มีความสุขเลย <laughs> ก็เงียบดี เฮ้ยตกลงไอ้รถอะไรวะพี่สาวพี่บอกรถอะไรห้าประตู ของฮอนด้าอะไรห้าประตู ตัวไหนวะบอกล้านสองเหรอ ตัวไหนวะพี่ดูไม่เจอ บอกไม่ใช่เอช
มี C
อาร์ วี ไม่
ซี อาร์ วี ไงตัวแรกเลยตัวถูกเลย ตัวถูกสุดเลย
ซี อาร์ วี เหรอ
ไอ้ตัวถูกสุดเลยไม่มีอะไรเลยนะพี่
ล้านสองอ่ะ เออ
ไม่มีอะไรเลยนะร้าน
สั้นๆเขาบอกตัวมันเล็กๆสั้น
มัน body เท่ากันแหละแต่เพียงแต่ว่ามันอุปกรณ์ option ไม่ค่อยมีอะไรไง
ๆเหรอ
มันล้านมันล้านล้านสามกว่าไม่ใช่
ไม่แต่เขาบอกตัวมันเล็กๆเขาบอกไม่ใช่ ซี อาร์ วี นะ
ล้านสามกว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ เขาไม่เขาไม่ได้ออก ซี อาร์ วี นะ
แล้วอะไรอ่ะ
เขาบอกตัวอะไรบีบอว่าบีอะไรสักอย่างสักอย่าง เขาบอกตัวมันห้าประตูเล็กๆสั้นๆ ของ Honda นี่แหละเออ
ฮอนด้า
นั่นแหละ
ห้าประตูตอนนี้เล็กๆสั้นๆก็มีนี่ไงมีซิตี้ก็มีมาใหม่อ่ะ
ไม่ใช่ซิตี้เขาบอก
เครื่องหนึ่งจุดศูนย์เทอร์โบ
เขาบอกประมาณล้านสองเขาบอกประมาณล้านสองเว้ย
ล้านสองเหรอ
เออพี่ก็บอกอาจจะได้ไม่เอาซิตี้ไม่เอาซีวิก
ไอ้นี่เปล่าไอ้อะไรนะ
ตัวไหนก็ไม่รู้
บีบีโอเปล่าเอ้ยไม่ใช่บีโออะไรนะ เออมันมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะพี่ห้าประตูเหมือนกัน ผมนึกชื่อไม่ออกอะไรวะ
เขาบอกรถมันยังไม่มาเขาบอกว่ามันมันมันกำลังหรือมาแล้วไม่รู้อ่ะพี่ก็บอกหรอ พี่ก็ไม่รู้ตัวไหนว่ะพี่ก็งงๆพี่ก็เลยแบบโอ๊ยไม่ไปดูแล้วขี้เกียจแล้ว
อ่ะแล้วของพี่อ่ะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ได้แล้ว
อ๋อ สีอะไรพี่
สีเงินเหมือนเดิมแหละ
อ๋อเอ้ยอุ้ยชอบสีเงินนะ
เขาก็ดูหมอดูกี่เจ้ากี่เจ้า
อ๋อเหรอ
ตอนแรกพี่จะออกซีวิกสีดำตอนตอนที่สองอ่ะ
อ่า
เขาบอกไม่ได้นะแล้วพี่ก็ไปดูเจ้า เขาบอกนี่จะซื้อสีดำหรือเปล่า บอกไม่ได้นะสีดำอ่ะ
เออพี่ชอบสีเงินนะ
เออพี่ก็
แต่พี่เชื่อไหมผมซื้อรถนะ
ไม่เขาบอกว่าให้ซื้อสีสว่าง
เหรอพี่เชื่อไหม
ผมไม่เชื่อ
ผมซื้อรถนะ
เอาแล้วแต่เราซื้อ
เชื่อไหม เชื่อผมเหอะไม่อย่าไม่อย่าไม่เชื่อ
เออ
พี่เชื่อป่ะ
อยู่ที่เรา
ผมไม่บางทีผมไม่ได้กวนหรือไม่ได้ขวางไม่ได้อะไรใครนะ
เออเออ
ผมซื้อรถนะผมชอบสีอะไรผมก็ซื้อ พี่เชื่อไหมคูดอะ
อืม อืม
ทีแรกผมจะซื้อสีดำ
อืม
สีดำแม่งบอกสีดำแม่งรอประมาณสองประมาณเดือนหนึ่งผมบอก โหเดือนเลยเหรอแล้วสีขาวอะสีขาวสิบห้าวัน
เออ เออ
ผมบอกอ่ะงั้นเอาสีขาว <laughs> เอออ่ะเอาสีขาวพอสีขาวเสร็จปุ๊บ
เหรอ
ประมาณแปดวันมา
เหรอ
อ่ะโอเคอ่ะประมาณแปดวันปุ๊บเซลล์มันถามว่า พี่จะมารับรถเมื่อไหร่ ผมบอกว่าเดี๋ยวเงินผมพร้อมผมไปเลย
เออ อืม
ผมไม่มี
มานั่งบน
ผมผมไม่มีพวงมาลัยไม่มีอะไรเลย
ด้วย เออ
ผมไม่ได้อะไรเลยพี่เชื่อป่ะ
อืม
พอโอเค
ทำไมเริ่มปวดตรงนี้
พอผมพร้อมปุ๊บผมก็ น้อง
อืม
เดี๋ยวพี่บอกว่าวันนี้นะเวลานี้จบ
อืมเออแต่พี่ก็ไม่ได้ดูฤกษ์ฤกษ์รอบนี้พี่ไม่ได้ดูฤกษ์เลิกอะไรเลย
แล้วเวลาเนี่ย เว พี่ฟังนะเวลงเวลาผมก็ไม่ได้สนใจผมเอาผมสะดวกผมนั่งแท็กซี่ไป
เนี่ยพี่ อืม
ไว้ทำทำงานผมนั่งแท็กซี่ไป ไปถึงรถออกรถ เซลล์บอกจะขอถ่ายรูปผมบอกไม่ต้องถ่ายไม่เอาไม่ชอบออกสื่อ เอาจริงผมไปคนเดียวพี่ผมไปคนเดียวผมถือแคชเชียร์เช็คไปแผ่นเดียว
แต่เชื่อไหมถ้าเกิดพี่
ผมถือแคชเชียร์เช็คไปแผ่นเดียวผมไม่ซื้อรถออกพี่เชื่อไหมผมปกติมากแต่คนอื่นนะโอ้โหเอาคนมา
เหรอ เออ
คนมานั่งทำ
ต้องเอาของมาไหว้
โอ้
เต็มไปหมด
แต่โอเคผมก็ไม่ว่าเขานั่นมันเรื่องของเขา
อา ใช่
เข้าใจป่ะแต่ผมนะพี่อ่ะน้องตรวจสอบแคชเชียร์เช็ค
อืม
เสร็จปุ๊บโอเคผมเช็ครถมีอะไรมั่งโอเคจบ
เออ
ขับรถกลับบ้านนะพี่รู้ป่ะ แม่เลย
ให้แม่นั่ง
แม่เจิมแม่
ถูกต้องเนี่ยพี่อะ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวได้ปุ๊บพี่จะขับรถกลับบ้านเดี๋ยวให้แม่นั่งให้แม่บีบแตร
รถผมกี่คันกี่คันนะผมให้แม่ผมไม่เคยไปหาพระเลยแม้แต่องค์
แล้วก็อวยพร คันแรกพี่ขับรถถึงราชบุรีหลวงพ่ออยู่ในโบสถ์ใต้องค์พระรอต้องไปตั้งแต่ตีสามรอเจิม คันที่สองเอาสะดวกคันที่สามคิดว่าต้องแล้วเอาพระห้อยพอแล้ว
จริงพี่ ผมไปซื้อนะ ทุกคันนะรถที่ผมขับทุกคันป้ายแดงนะพี่แม่ผมเป็นคนเจิมแม่ผมเป็นคนนั่ง
อยู่ที่เรา ใช่ไหม
โอเคลงไป
เออ